ตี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 เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย รู้สึกไม่สบายหลังยังไงไม่รู้เลยทุกคนอึ๊บ อึ๊บ ว้าย เยี่ยมให้สวัสดีทุกชม ทุกท่านกันด้วยนะครับเราอยู่กับเกมผีนะฮะซึ่งเป็นเกมคล้ายๆกับFive Nights at Freddy's ครับผมแต่เป็นภาคใหม่นะครับ แต่มันยังเป็น demo อยู่นะครับ นะฮะผมเลยโหลด demo มาเล่นนะครับผมนะครับเนื่องจากเรา ไม่มีงาน นะครับ โอเคเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเกมบ้านนี้มันจะน่ากลัวแค่ไหนนะครับ เราจะเดินไปดีไหม What อาจจะเฮ้ยเอา ไอ้บ้า กูคิดว่าจอฟ้าจริงๆ อ๋อโถ่เอ้ย
Something's wrong.
อ๋อไฟฉายเปิดได้ไหมเนี่ยไฟฉาย เปิดไม่ได้ โอเคเราไปดูฝั่งนี้ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของเหรอ ห้องเก็บของ โอ้นี่ตู้ไฟ ใช้ได้ไหมเนี่ยเอาใช่อุ้ยเฮ้ยเปิดซะแรงกูตกใจมันก็เปิดเบาๆหน่อยก็ได้ โอ้โห เปิดเพราะตกใจ อ่ะปิดยังเนี่ย อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อุ้ยเฮ้ย อ๋อแล้วเปิดไฟยังไงอะ เปิดไปได้เหรอ โอเค ไฟไม่ได้อีก อุ้ย อะไรเนี่ย ไม่ได้แฮะอุ้ยเฮีย เสียงอะไร no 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 อะไร อีโน อุ้ย เปิดอะไรดังจังวะไอ้เหี้ย โอ้โหเปิดโคตรดังกูตกใจเลย โอเคครับอันนี้ข้างบนนี้คืออะไร ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับโอเค โอ้โห กูตกใจมึงที่มึงปิดแรงนี่แหละไม่ใช่อะไรมากมายนะ อุ้ยคอมแรงอุ้ยคอมแรงซะด้วยพัดลมแดง เปิดได้ไหม เปิดไปได้แฮะ โหต้องไปละ ไม่น่าจะได้นะฮะ โอเคอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง ทีวีเปิดได้ทุกคนไม่ใช่ทีวีไอ้บ้านี่เป็นคอม อ๋อนี่ดูกล้องวงจรได้ แล้ว โอ้ โอ้ มันน่าจะมีฮะ แต่ตรงนี้เหมือนจะมีฮะทุกคน อุ้ยมันแอบมองผมอยู่ทุกคน อันนี้ตรงไหนอะ อันนี้ตรงไหนไม่รู้ครับทุกคน เฮ้ย มันมองผมทุกคนดูดิดูหน้าตามันดิ <laughs> น่ากลัว เจออะไรวะ โอเคตู้นี้ยังหาไม่เจอเลยครับว่ามีอะไรบ้างโอ้โหแกเป็นการเปิดที่น่ากลัวมาก โอเคเราเปิดตู้จากข้างล่างก่อนก็แล้วกันเอาตู้ล่างก่อนไม่มีครับเอาตู้บน ตัวนี้โอเค ไม่มีครับตัวนี้ โอ้นี่ไงฟิวอันหนึ่ง เศษโจรเก็บ เสียงเหี้ยอะไรวะเสียงเหี้ยอะไรวะ เออ เสียงอะไร ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไร ไม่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  ไฟดับบัดซบเอ้ย เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ อะไรอะ อะไร I H what มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทุกคนครับ กว่าไม่ออกครับ ทุกคนครับกูตกใจเพราะกูไม่ได้กลัวแต่กูอ่านไม่ออกครับ เอ้ย โอ้ มันอู้เฮีย อ้าว อะไรวะ
What just happened?
นี่กูหลับเหรอเนี่ย นี่กูหลับเหรอเนี่ย อ๋อกูหลับ โอ้ไม่มีบ้าอะไรหรอกกูหลับไปเฉย ไม่มีอะไรครับแค่หลับเฉยๆทุกคน โอเค เหมือนตัวนี้จะมีอันนี้อยู่นะอะไรนะฟิลใช่ปะ นี่ไงฟิล เก็บไว้นะครับ โอเค โอเคเราไปดูตรงที่ใส่ฟิวส์กันเลยครับว่าเราใส่ฟิวส์ครบหรือยังอุ้ยเหี้ยตกใจไม่เคยลืม เรามาชาร์จก่อนแล้วกันครับให้มันเต็มๆหน่อยแม่ง ไปฉายอะไรใช้โคตรแป๊บเดียวแล้วก็หมด ใช้ <laughs> แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดโอ้โห นะครับ เต็มยังเนี่ย อ่ะโอเคเรียบร้อยเต็มแล้วปิง สวัสดี แฮร์รี่พอตเตอร์เอาไปใช่ สวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า ไม่น่าจะมีเนาะ ไม่น่ามี โอเคเราอยู่ฝั่งนี้บ้างดีกว่าครับ เอ้า สวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่า อุ้ย what the fuck ไฟฉายพัง ไฟฉายพังเร็วจังวะ ไฟฉายมึงนี่โคตรกากอุ้ย เปลี่ยนฟิวเปลี่ยนฟิวเปลี่ยนฟิว ใช่เปลี่ยนฟิวแล้วไฟฉายก็ เหมือนเดิมครับชาร์จไม่เข้าฮะ อ๋อคือแบตหมดเลยอ๋อเราน่าจะปล่อยให้มันชาร์จไปเรื่อยๆนี่แหละครับ โอเค นานจังวะ รู้สึกไม่สบายหลังยังไงไม่รู้เลยทุกคนอึ๊บ อึ๊บ ไอ้
เหี้ย
<laughs> กูอยากกูจะมันเทาหน้ามึง อันแน่อันแน่ โอ้โหแบบ เฮ้ยสัตว์ มึงเจอมันเลยกูวะ เฮ้ยมึงขี้ใคร บอกมาเดี๋ยวนี้เลยอะไร MAKE to do right ฉันกำลังดูคุณอยู่ ฉันแอบมองดูเธออยู่ โอ้นี่ไง <laughs> มองฉันเหรอ no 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 ตรงนี้มีอะไรไหมไม่น่าจะมีครับ โอเคไม่น่าจะมีแล้วตรงนี้ กูตกใจเมื่อกี้ครับ มีของป่ะโอ้ยนี่มีเพียวหนึ่ง นายอยู่ครับนายอยู่ เนี่ยครับมาดู อุ้ย มันก็เปิดไอ้นี่เกิน ฟิวไม่ใช้ไม่ได้เลยไงวะใส่ฟิวดิ เฮ้ยใช้ไม่ได้จริงเหรอเนี่ย โอ้โหอะไรวะ เออ อะไรอะ and อะไรวะ E Y E เหรอ N I no me อะไรวะ ไม่รู้นะทุกคนมันพูดอะไรมันไม่รู้ <laughs> แต่นี่มันชาร์จไม่เข้าอะทุกคนอะไรอ่ะมันชาร์จไม่เข้าอ่ะ โอ้ย ไม่ใช่อันนี้ กูจะออกจากตรงนี้ มันเป็นไรอ่ะชอบแอบดูจังเลยอ่ะเป็นเกย์ปะเนี่ย ป้า เอ้ย น่าจะมีนะทุกคน โอเคครับ เออมันบอกมันแอบมองฉันอยู่อ่ะทุกคน มันแอบมองผมอยู่แต่ว่าผมไม่รู้จะทำไงต่อดีนะครับ ไฟฉายก็ชาร์จไม่ติดนะครับผม นะฮะ โอ้น้องหมา โอ้นี่มีอะไรด้วยทุกคนไปจ้าเถอะครับ เราไปชาร์จใหม่อีกรอบหนึ่งให้มันเต็มแล้วกันโอเคป่ะ ผมจะปล่อยทิ้งไว้แล้วกันครับ มันจะชาร์จเข้าหรือเปล่า ตีดตีดตีด ตีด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 เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย เอ้ากูเกิดมาที่เดิม อ่ะ bro เอา <laughs> เอาล่ะผู้ชมครับบ๊ายบายฮะ